สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อมนุษย์ย่างกรายเข้าไปในเกาะปริศนาที่เต็มไปด้วยอสูรยักษ์ พวกเขาจึงต้องกลายเป็นผู้ถูกล่า และการต่อสู้ระหว่างสองนักล่าโบราณเพื่อชิงความเป็นใหญ่ในหมู่อสูรยักษ์ กับคอง มหาภัยเกาะกะโหลก เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ณ เกาะปริศนามหาสมุทรแปซิฟิกทิศใต้ อากาศยานของสองประเทศที่กำลังสู้รบเสียหายจากการทำสงครามและตกลงมาที่เกาะแห่งนี้ ทั้งสองฝ่ายรอดชีวิตจากเครื่องบินตกมาได้ และยังคงต่อสู้กันอย่างไม่ลดละ รู้ตัวอีกทีพวกเขาก็ดิ่งลึกเข้ามาในเกาะแล้ว ในขณะที่กำลังต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งพวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ปรากฏตรงหน้า ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นช่วงที่สงครามเวียดนามกำลังจะจบลง อเมริกากำลังจะถอนทัพกลับประเทศ หลายโครงการทางทหารกำลังจะถูกยุบ และหนึ่งในนั้นคือโครงการโมนาร์ค แต่เมื่อไม่นานมานี้โครงการโมนาร์คค้นพบเกาะปริศนาในมหาสมุทรแปซิฟิกทิศใต้หลายอารยธรรมเรียกมันว่าเกาะกะโหลก คล้ายสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เรือและเครื่องบินมากมายหายสาบสูญบริเวณเกาะแห่งนี้ แรนด้าและบรูคทีมวิจัยจากโครงการโมนาร์คเชื่อว่าเกาะกะโหลกจะต้องมีระบบนิเวศแบบที่มนุษย์ไม่อาจจะจินตนาการได้ มันคุ้มที่อเมริกาจะไปสำรวจเป็นประเทศแรก เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้าดาวเทียมโนโวแซตของรัสเซียจะโคจรผ่านเกาะแห่งนี้มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะชิงสำรวจเกาะกะโหลกตัดหน้าอเมริกาก็เป็นได้ ด้วยเหตุนี้โครงการโมนาร์คจึงได้รับเงินทุนและทีมสนับสนุนในการสำรวจเกาะกะโหลก ยิ่งไปกว่านั้น แรนด้ายังลงทุนจ้างเจมส์คอนราดอดีตหน่วยรบพิเศษ เชี่ยวชาญและชำนาญการแกะรอยในพื้นที่ป่าเพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม พวกเขาออกเดินทางจากท่าเรือในกรุงเทพ มุ่งสู่เกาะกะโหลกทันที เกาะกะโหลกถูกห้อมล้อมโดยพายุตลอดทั้งปี ตัดขาดจากโลกภายนอก เมื่อล่องเรือเข้าใกล้บริเวณพายุ พันโทแพ็กกาดจะนำทีมฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ พาเหล่านักวิทยาศาสตร์บินฝ่าพายุ เมื่อฝ่าพายุเข้ามาในเกาะได้ ทีมแลนแซตจะทำการหย่อนระเบิดคลื่นไหวสะเทือน เพื่อคำนวณความหนาแน่นของพื้นดิน จากนั้นทีมโมนาร์คจะทำการสำรวจทางภาคพื้น พายุที่ล้อมรอบเกาะทำให้ระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่จะไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้เป็นเวลาสามวัน หลังจากนั้นทีมเชื้อเพลิงจะมายังจุดนัดพบทางเหนือเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้ และเดินทางกลับอย่างปลอดภัย อีกคนที่จะร่วมเดินทางไปกับทีมสำรวจด้วยคือช่างภาพต่อต้านสงครามเมสันวีเวอร์แม้พายุที่ล้อมรอบเกาะกะโหลกจะดูรุนแรงกว่าที่คิดแต่พวกเขาก็มาไกลเกินกว่าจะหันหลังกลับแล้วพันโทแพ็กกาดนำทีมฝูงบินเฮลิคอปเตอร์บินฝ่าพายุมุ่งหน้าสู่เกาะกะโหลกแล้วพายุมีมวลที่หนาแน่นบดบังทัศนวิสัยอีกทั้งยังมีสายฟ้าผ่าลงมาอย่างต่อเนื่องแต่แล้วในที่สุดพวกเขาก็สามารถบินฝ่าพายุและมาถึงเกาะกะโหลกได้หากเปรียบเทียบกับสนามรบในเวียดนามที่เพิ่งผ่านมาสำหรับพันโทแพ็กกาดและเหล่าทหารของเขาภารกิจสำรวจเกาะในครั้งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการมาพักร้อนพวกเขาเปิดเพลงดังลั่นกระจายกำลังและเริ่มทิ้งระเบิดคลื่นไหวสะเทือนเหล่าสัตว์ต่างหวาดกลัวและวิ่งหนีอย่างโกลาหลเหล่าทหารทิ้งระเบิดด้วยความมันมือเป็นอย่างยิ่งแล้วต้นมะพร้าวก็ลอยมาต้นมะพร้าวทั้งต้นถูกเหวี่ยงเสียบทะลุเครื่องบินจนพังพินาศและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาคือคิงคองขนาดใหญ่ยักษ์มันตบเครื่องบินตกเหมือนตบแมลงเม่าและกระสุนปืนไม่สามารถทำอะไรมันได้และดูเหมือนขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์จะไม่ได้ทำให้มันเคลื่อนที่ช้าเลยแม้แต่น้อยคองจู่โจมฮออย่างบ้าคลั่งมันทำลายฮอทุกลำจนพังพินาศพันโทแพ็กกาดทำได้แค่ยืนมองเหล่าทหารของเขาหวาดกลัวและโดนสังหารไปต่อหน้าคองจากไปหลังจากที่มันทำลายฮอจนหมดเกลี้ยงทีมสำรวจและหน่วยทหารกระจัดกระจายกันไปคนละทิศแพ็กกาดสูญเสียลูกน้องเป็นจำนวนมากนั่นจึงทำให้เขาพยายามเค้นหาความจริงจากแรนดาว่าโครงการโมนาร์คมายังเกาะกะโหลกเพื่ออะไรกันแน่แรนด้าบอกว่าภารกิจสำรวจระบบนิเวศบนเกาะเป็นแค่ฉากบังหน้าโครงการโมนาร์ครู้อยู่ก่อนแล้วว่ามีสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ขนาดยักษ์อาศัยอยู่ที่นี่แต่พวกเขาไม่คิดว่ามันจะดุร้ายและทรงพลังขนาดนี้อีกด้านหนึ่งเจมส์และคนอื่นๆที่รอดชีวิตก็เดินเท้ามุ่งสู่จุดนัดพบทางทิศเหนือแต่ระหว่างทางพวกเขาก็เจอกับสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมามันดูคล้ายกระทิงตัวใหญ่ยักษ์ที่กำลังนอนหลับอยู่ในบึงน้ำมันจ้องมองพวกเขาด้วยความสงสัยหากใครคนหนึ่งสติแตกแล้วเผลอยิงใส่มันเข้าผมว่าคงตายยกตี้แน่นอนครับเมื่อเห็นว่าสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วตรงหน้าไม่เป็นภัยเจ้ากระทิงยักษ์จึงค่อยๆจากไปทางด้านพันโทแพ็กกาดและลูกน้องก็เดินเท้าไปยังจุดตกของเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกสัมภาวุธเพื่อหาทางแก้แค้นให้เหล่าพวกพ้องที่ถูกคองสังหารในขณะที่กำลังเดินลัดเข้าไปในป่าไผ่พวกเขาก็ถูกต้นไผ่จู่โจมแต่เมื่อมองเหนือขึ้นไปบนลำต้นก็พบว่า มันไม่ใช่ต้นไผ่แต่มันคือขาของแมงมุมขนาดยักษ์ เจ้าแมงมุมยักษ์ใช้ขาจู่โจมเหล่าทหารอย่างบ้าคลั่ง เหล่าทหารกระหน่ำยิงและตัดขาของเจ้าแมงมุมยักษ์จนสามารถกำจัดมันได้ ทางด้านเจมส์และพรรคพวกระหว่างทางไปยังจุดนัดพบ พวกเขาก็เจอกำแพงหินที่น่าจะถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ ทันใดนั้นชนเผ่าปริศนาก็ปรากฏตัวแล้วล้อมพวกเจมส์ไว้ แต่ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแทงจะยิงจนตายกันไปข้าง คุณลุงคนหนึ่งก็โผล่มา คุณลุงบอกว่าเขาคือร้อยโทแฮงค์มาโล นักบินที่เครื่องตกณเกาะแห่งนี้ในช่วงสงครามโลก และเขาติดอยู่ที่เกาะแห่งนี้เป็นเวลา ยี่สิบแปด ปีแล้ว เขาคือนักบินจากกองทัพสหรัฐที่เครื่องตกตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ แฮงค์พาพวกเจมส์กลับมายังหมู่บ้าน โดยแฮงค์ก็บอกว่าคองไม่ใช่สิ่งที่พวกเจมส์ต้องหวาดกลัว มันคือราชาแห่งเกาะกะโหลก มันแค่คอยปกป้องเกาะแห่งนี้ แต่มีอีกสิ่งมีชีวิตที่สังหารเผ่าพันธุ์ของคองจนหมดสิ้น skullcrawler อสูรยักษ์จากฮอลโลเอิร์ธมันขึ้นมายังผิวโลกผ่านหลุมขนาดยักษ์ที่เป็นประตูเชื่อมระหว่างเกาะกะโหลกกับฮอลโลเอิร์ธพวกมันเหลี่ยมจัดและร้ายกาจมาก แต่ตราบใดที่คองยังมีชีวิต จะมีแต่ skullcrawler ตัวเล็กๆเท่านั้นที่ขึ้นมาบนผิวโลก ถ้าปราศจากคอง skullcrawler โตเต็มวัยจะบุกมายังเกาะแห่งนี้ และเขมือบทุกสิ่งมีชีวิตจนไม่เหลือซาก เจมบอกแฮงว่าภายในสามวันทีมช่วยเหลือจะมารับพวกเขาที่จุดนัดพบทางเหนือ แต่การจะเดินเท้าไปยังจุดนัดพบให้ทันภายในสามวันนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ถ้าล่องตัดไปตามแม่น้ำยังพอสามารถไปทันได้ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับ แฮงไม่ใช่คนเดียวที่เครื่องบินตกที่เกาะแห่งนี้ ยังมีทหารญี่ปุ่นอีกนาย เขาคือกันเปอิคาริ หลังติดอยู่ที่เกาะกะโหลกไม่นานนัก ทั้งคู่ก็พักรบและช่วยกันหาทางออกจากเกาะแห่งนี้ พวกเขาใช้ซากเครื่องบินสร้างเรือ แต่ก่อนที่จะทำสำเร็จกันเปก็โดนสังหารโดยเจ้า skullcrawler อีกด้านหนึ่งแชปแมนนักบินจากเฮลิคอปเตอร์บรรทุกสัมภาวุธก็กำลังหยุดพักริมแม่น้ำ ทันใดนั้นคองก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา มันบาดเจ็บเพราะโดนใบพัดเฮลิคอปเตอร์ แชปแมนคิดว่าเขาคงชะตาขาดแล้ว เมื่อคองเอื้อมมือมาใกล้โขดหินที่เขาหลบอยู่ แต่แล้วทันใดนั้นคองก็กระชากบางอย่างขึ้นมาจากแม่น้ำ มันคือปลาหมึกขนาดใหญ่ยักษ์ เจ้าปลาหมึกพยายามต่อสู้ มันใช้หางส่งพลังรัดตัวคองไว้ แต่คองก็เหยียบหัวมันจนเละ ก่อนที่จะเขมือบเจ้าปลาหมึกเป็นอาหาร ในขณะที่หนุ่มๆกำลังซ่อมเรือวีเวอร์ก็ถือโอกาสนี้เก็บภาพวิถีชีวิตผู้คนในชนเผ่าเป็นเวลาเดียวกับที่วีเวอร์ได้ยินเสียงร้องโหยหวนลอยมาจากนอกหมู่บ้านเมื่อเธอไปยังต้นเสียงก็พบว่ากระทิงยักษ์กำลังบาดเจ็บมันไม่สามารถขยับได้เพราะซากห่อทับตัวมันไว้วีเวอร์พยายามช่วยแต่ซากห่อก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยทันใดนั้นคองก็โผล่มามันยกซากห่อออกเหมือนหยิบของเล่นและช่วยเจ้ากระทิงยักษ์ไว้คองไม่ทำร้ายวีเวอร์มันคงเห็นว่าวีเวอร์พยายามช่วยชีวิตเจ้ากระทิงยักษ์ต่อมาขณะที่แชปแมนกำลังหยุดพักเขาก็เจอกับเจ้าแมลงกิ่งไม้ขนาดใหญ่ยักษ์แชปแมนกระหน่ำยิงใส่มันอย่างต่อเนื่องดูเหมือนจะได้ผลเจ้าแมลงกิ่งไม้ยักษ์มันค่อยๆถอยหนีแล้วแต่มันไม่ได้หนีแชปแมนมันหนีบางอย่างที่อยู่ด้านหลังของเขาวันต่อมาจากการพยายามอย่างสุดความสามารถในที่สุดพวกเขาก็ทำให้เครื่องยนต์เรือติดได้แฮงค์บอกลาชาวบ้านที่ดูแลเขามานานกว่า ยี่สิบแปด ปีก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางกลับสู่โลกภายนอกแต่แล้วในขณะที่กำลังล่องเรือก็มีฝูงนกบินมาจู่โจมพวกเขาพวกมันตัวเล็กแต่ว่องไวและล่าเหยื่อเป็นหมู่คณะมันจับตัวนักสำรวจจากทีมแลนแซตและฉีกร่างเขาเป็นชิ้นๆต่อมาพวกเจมและทีมของพันโทแพ็กกาดก็มาเจอกันจนได้แต่แพ็กกาดเสนอให้ไปทางตะวันตกเพื่อตามหาแชปแมนแล้วค่อยไปยังจุดนัดพบทางเหนือแต่แฮงค์บอกว่าตะวันตกคือถิ่นที่อยู่ของพวก skullcrawler การไปที่นั่นไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายชัดๆแต่ถ้าหากแชปแมนยังมีชีวิตการทิ้งเขาไว้แล้วหนีเอาตัวรอดก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทุกคนจึงตกลงไปยังทิศตะวันตกเพื่อตามหาแชปแมนเป็นไปอย่างที่แฮงค์บอกทิศตะวันตกเต็มไปด้วยโครงกระดูกสัตว์จำนวนมากไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตอบอวลไปด้วยก๊าซปริศนาที่กระจายออกมาจากพื้นโลกแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แพ็กกาดเปลี่ยนใจเขายังคงพาทุกคนเดินหน้าตามหาแชปแมนอย่างไม่ลดละและดูเหมือนก๊าซที่ผุดออกมาจากพื้นโลกจะไวต่อประกายไฟอย่างมากทันใดนั้นมีเสียงบางอย่างกำลังมุ่งตรงมาทางพวกเขาทุกคนต่างพากันซ่อนตัวและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือเจ้า skullcrawler ขนาดใหญ่ยักษ์มันสำรอกกระดูกของเหยื่อที่เพิ่งเขมือบไปและหนึ่งในนั้นคือแชปแมนที่พันโทแพ็กกาดกำลังตามหาและเจ้า skullcrawler เขมือบแรนด้าเข้าไปแล้วมันไล่เขมือบเหล่าทหารอย่างบ้าคลั่งเหล่าทหารจู่โจมกลับด้วยปืนไฟแต่ skullcrawler ก็ตวัดหางฟาดจู่โจมเหล่าทหารจนกระจัดกระจายกันไปคนละทิศและในขณะที่เจมกำลังแย่วีเวอร์ก็โผล่มาแล้วโยนไฟแช็กลงไปในปล่องแก๊สทำให้เกิดการระเบิดรุนแรงและสามารถสังหาร skullcrawler ได้ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หลายคนอยากจะกลับไปที่จุดนัดพบทางเหนือแล้ว แต่แพ็กการ์ดก็ยังยืนยันที่จะตามหาแชปแมน แม้เจมส์จะมีหลักฐานว่าแชปแมนนั้นตายแล้ว แต่แพ็กการ์ดก็ยังยืนยันที่จะไปยังจุดตกของเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกสัมภาวุธเพื่อหาทางแก้แค้นให้เหล่าพวกพ้องที่ถูกคองสังหาร นั่นจึงทำให้พวกเขาแยกทางกัน เจมส์และคนที่เหลือจะเดินทางไปยังจุดนัดพบทางเหนือ ในขณะที่แพ็กการ์ดและลูกน้องจะออกตามหาเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกสัมภาวุธ และในที่สุดพวกเขาก็เจอมัน แพ็กการ์ดและลูกน้องทำกับดักเตรียมตั้งรับและจุดระเบิดนาปาล์มเพื่อดึงดูดความสนใจจากคอง ไม่นานนักคองก็ปรากฏตัวมันวิ่งเข้าหาเหล่าทหารอย่างบ้าคลั่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าแพ็กการ์ดทำการราดน้ำมันไว้ในแม่น้ำ แพ็กการ์ดโยนคบเพลิงลงไปในแม่น้ำที่เต็มไปด้วยน้ำมันทำให้เกิดกองไฟขนาดใหญ่ยักษ์ คองติดอยู่ท่ามกลางกองไฟแล้ว แพ็กการ์ดยิ้มอย่างสะใจที่สามารถสังหารคองได้ แต่แล้วทันใดนั้นคองก็บุกฝ่ากองไฟแล้วจู่โจมเหล่าลูกน้องของแพ็กการ์ดอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่จะหมดสติแล้วสลบไปเพราะมันบาดเจ็บสาหัสมาก เป็นเวลาเดียวกับที่เจมส์วีเวอร์และแฮงค์มาถึง และพยายามหยุดแพ็กการ์ดไว้ การที่คองบาดเจ็บสาหัสเกาะกะโหลกไร้ซึ่งผู้ปกป้อง นั่นจึงทำให้ skullcrawler ตัวใหญ่ยักษ์จากฮอลโลเอิร์ธกล้าบุกมายังเกาะกะโหลกแล้ว ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอด มีแต่แพ็กการ์ดเท่านั้นที่ยังดันทุรังจะกำจัดคองทิ้ง เป็นเวลาเดียวกับที่คองตื่นขึ้น แล้วใช้กำปั้นขนาดใหญ่ยักษ์บดขยี้แพ็กการ์ดจนกลายเป็นปุ๋ยมะม่วง แต่คองก็บาดเจ็บสาหัสมาก คองโดน skullcrawler จู่โจมแล้วสลบไปอีกครั้ง พวกเจมมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบ โดยมีเจ้า skullcrawler ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด โคลหนึ่งในหน่วยทหารจึงไม่มีทางเลือก เขากาจะระเบิด skullcrawler ไปพร้อมกับตัวเขา แต่อย่างที่บอกพวกมันฉลาดและเหลี่ยมเยอะ มันไม่หลงกล มันสะบัดหางฟาดโคจนกระเด็นไปไกลมาก ก่อนที่ร่างเขาจะระเบิดจนไม่เหลือซาก แต่แล้วทันใดนั้นคองก็มาถึง สองอสูรยักษ์ต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง เจ้า skullcrawler ตัวใหญ่ยักษ์ฉลาดและแข็งแกร่งกว่าตัวเล็กที่คองเคยเจออย่างมาก ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างสูสี และในขณะที่คองกำลังพลาดท่า บลูคและคนอื่นๆก็ยิงจู่โจมเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้า skullcrawler คองจึงใช้โอกาสนี้ใช้สมอเรือขนาดใหญ่ยักษ์จู่โจมใส่เจ้า skullcrawler อย่างต่อเนื่อง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดมาก นั่นจึงทำให้วีเวอร์โดนลูกหลงแล้วกระเด็นตกลงไปในน้ำ แต่แล้วคองก็สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ เจ้า skullcrawler จึงใช้โอกาสนี้ลอบจู่โจมคอง มันพยายามจะเขมือบวีเวอร์ และมันเขมือบแขนคองเข้าไปแล้ว แต่แล้วคองก็กระชากเครื่องในมันออกมาจนตายคาที่ และสามารถช่วยชีวิตวีเวอร์เอาไว้ได้ เหล่าคนที่เหลือรอดล่องเรือไปยังจุดนัดพบ ไม่นานนักเฮลิคอปเตอร์ของทีมช่วยเหลือก็มาถึง และพาทุกคนออกไปจากเกาะกะโหลกได้ แฮงค์กลับบ้านภรรยาและลูกชายดีใจมากที่แฮงค์ยังมีชีวิต แม้จะจากกันนานถึง ยี่สิบแปด ปี แต่ในที่สุดแฮงค์ก็ได้กลับมา และได้อยู่กับครอบครัวที่รักอีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วครับกับคองมหาภัยเกาะกะโหลก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย